สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่คือลูกคอกเลยนะครับ ทั้งพม่าและกับปะก๊อยเลยนะครับ ฝากติดตามนะ ฝากพี่น้องติดตามฟาร์มเฮานะครับ ปีหน้านี้ จะมีผลงานครับ ทั้งไก่ต่อ ไก่ป่า ไก่ตี ปะก๊อย แล้วก็พม่านะครับ พวกนี้จะเป็นลูกผสมไก่ป่านะครับ น้ำสองนะครับ ฟาร์มเฮามีครบวงจรนะครับ สำหรับไก่นะครับ ยังเหลือแต่ว่าไก่ล่าที่ยังไม่เลี้ยงนะครับ แต่ว่าไก่ตีพม่าแล้วก็ปะก๊อย แล้วก็ไก่ป่านี้มีนะครับ ใครที่สนใจ แล้วก็ติดตามมาที่นี่ได้เลยนะครับ มีทั้งไว้ตีแล้วก็มีทั้งขายนะครับ แบ่งให้พี่น้องไปทำสายได้นะครับ เพราะฟาร์มเรานี้เป็นฟาร์มที่ลงทุนหนักนะครับ พ่อแม่พันธุ์นี้ราคาแพงๆ นะครับ นำมาจากไทย จากลาวก็มีหมดนะครับ พวกดำๆ นี้จะเป็นปะก๊อยทั้งหมดนะครับ ที่นี่อายุ 4 เดือนกับ 4 เดือนครึ่ง เข้า 5 เดือน แล้วก็ 3 เดือนไป ก็มีนะครับ